โอ้ว่ากายจิตใจของคนนี้ ดูแลดีก็ยังมีวันเหี่ยวเฉา ไปตามกาลเวลาไม่เหมือนเก่า คือดังคราวหนุ่มสาวเราสนุก แตกต่างกันเร็วหรือช้ากรรมส่งไป ทำชั่วไว้ส่งผลไปให้มีทุกข์ทำดีไว้ส่งผลไปให้มีสุข ได้สนุกสบายใจกายนี้ เกิดแก่เจ็บตายร่างกายทุกเวทนา ร่วงโรยตามกาลเวลาอนิจจาร่างกายของคน วิจารณ์ปล่อยวางไว้บ้างทางด้านอกุศล แค่นี้ละอายุคนประมาณต้นอย่าหาทุกข์ใส่กาย กุศลกรรมสร้างเป็นทางแห่งปองสวรรค์ ดีชั่วต่างก็รู้กันสำคัญที่นำมาใช้ ขอให้คุณพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองจิตกายปลอดภัยโรคจากหายสุขหาภาลา เกิดแก่เจ็บตายร่างกายทุกเวทนา ร่วงโรยตามกาลเวลาอนิจจาร่างกายของคน วิจารณ์ปล่อยวางไว้บ้างทางด้านอกุศล แค่นี้ละอายุคนประมาณต้นอย่าหาทุกข์ใส่กาย กุศลกรรมสร้างเป็นทางแห่งปองสวรรค์ ดีชั่วต่างก็รู้กันสำคัญที่นำมาใช้ ขอให้คุณพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองจิตกายปลอดภัยโรคจากหายสุขภาลา
พี่น้องเอ๋ยสิที่เลิกทราบที่ลำเบิ่งเห็นองค์มาอย่างไง เขาคือเราจะเห็นเจ้าเทือเดียว อดสังเห็นกิ่งขาตามขิง อดสังเห็นลิงตามกระต่าย อดฟังเสียงขี่ไหลตามพ่อผู้เสียงดีคุณพ่อเอ๋ยคุณแม่เอ๋ย ข้างหน้ากองยาวเลยนะคะเด้อ ขึ้นจังหวะใหม่นะคะอันตอนนี้เขาพร้อมที่สิแห่เด้เนาะค่ะเนาะขบวนพร้อมไปค่ะมีเจ้าภาพอยู่ข้างหลังว่าบ่ทันได้บอก <laughs> พ่อจ๋าพร้อมไปค่ะ บ่ทันได้พร้อมเขาสิแห่